ค่ะร้านพูลลูนยางแตกนะคะ คลิปนี้ค่ะมาอัปเดตล้อนะคะ กว้าง แปดจุดห้า หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทจัดไปนะคะ นี่ค่ะก้านยกนะคะ ใบพัดนะคะล้อสวยๆเลย หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะแม็กเวลล้องานค่ะล้อคอสมิกล้อ ดี ทู กว้าง เก้าจุดห้าสี่ วงนะคะแม็กเวลออฟลึกค่ะนี่นะคะ เริ่มต้นที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ นี่ค่ะนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทมาเปิดหัวให้เลยนะคะ ชุดนี้ค่ะแม็กเวลล้องานหนุ่มเม้งออฟลึกนะคะ ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ออฟลึกเงาๆเลยนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาท ได้ทั้งแม็กทั้งยางเลยนะคะ ราคาเพียง ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ชุดนี้แม็กเวลออฟลึกนะคะนี่ค่ะ ยางไทยดีสโตน สองห้าห้า ห้าห้า สิบแปด นะคะ ปี ยี่สิบสอง นะคะ นี่ค่ะนะคะ ดอกยางแน่นๆเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะตำหนิหนึ่งเส้นนะคะ อันนี้ดอกยางแน่นๆเลยนะคะ ยางปี ยี่สิบสอง นะคะ ยางไทยดีสโตนแม็กเวลออฟลึก ยาง สองห้าห้า ห้าห้า สิบแปด นะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ แล้วก็เดี๋ยวไล่ทางนี้ให้ชมนะคะ ชุดนี้แม็กอีแบนค่ะ กว้าง แปดจุดห้าสี่ วงนะคะ ออฟ สามสิบห้า นะคะ กว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกนะคะ ยางนิโตะค่ะ สองห้าห้า ห้าห้า สิบแปด ค่ะ ดอกยางแน่นๆเลยนะคะ ยางนิโตะนะคะ จัดโปรไปอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ อยากซิว่าล้อใหม่แกะกล่องรัดด้วยยางเปอร์เซ็นต์ถูกกว่ามือสองค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้นะคะ Mac เอส เอส อาร์ ค่ะ กว้าง แปดจุดห้าสี่ วงนะคะ นี่เลย ยางปี ยี่สิบสอง นะคะ ยางเป็นตีแถมไปนะคะ ออฟ สามสิบห้า ไม่ล้นนะคะ ยางหน้า สองสี่ห้า สี่ห้า สิบแปด นะคะ คู่หลัง สองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบแปด ค่ะ นี่เลยนะคะ กว้าง แปดจุดห้า ออฟ สามสิบห้า ไม่ล้นเลย ราคาชุดนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้ค่ะ Mac ที ซี ศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ ยางปี ยี่สิบสาม นะคะ ยางเป็น สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ปี ยี่สิบสาม ค่ะนะคะ ยางปี ยี่สิบสาม เลย จัดไปราคาเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางนะคะ นี่ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ สเปคไม่ล้นนะคะ แล้วก็มีก้านยก เอส ยู วี ค่ะ สีดำหยอดขาว ยางปี ยี่สิบสอง นะคะ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ ชุดนี้นะคะ ก้านยกนะคะ กว้าง เก้า ออฟ ศูนย์ นะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะ นี่เลยค่ะ ยางดอกแน่นๆเลยนะคะ ยางปี ยี่สิบสอง นะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้นะคะ แม็กใบพัดค่ะ ยางนิโตะ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ ชุดนี้ค่ะ ราคาเพียง หกพันเก้าร้อย บาทนะคะ มีฝาดุมตรงกลางด้วยนะคะ ล้อใบพัดสวยๆเลยขอบ สิบแปด นะคะ ราคาอยู่ที่ ห หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้ค่ะแม็กเวลล้องานคอสมิกฝาดุมครบเลย ฝาคอสมิกครบเลยนะคะ ยางปี ยี่สิบสี่ นะคะ ตุ่มหน้ายางยังติดนะคะ นี่เลยค่ะ ตุ่มหน้ายางยังติดนะคะ ใหม่มากนะคะ ชุดนี้ยางปี ยี่สิบสี่ ค่ะนะคะล้อกว้าง เก้าจุดห้าสี่ วงนะคะ หน้าหลังกว้างเท่ากัน ยางปี ยี่สิบสี่ ตุ่มหน้ายางยังติดนะคะ ยาง สองห้าห้า ห้าห้าสิบแปด นะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ ราคานะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้แม็กเวลล้องาน ดี ทู นะคะ นี่เลยค่ะล้องาน ดี ทู นะคะ ฝาดุมตรงกลางครบเลยนะคะ ยางปี ยี่สิบสอง ค่ะ กว้าง เก้าจุดห้าสี่ วง กว้าง เก้าจุดห้าสี่ วง หน้าหลังกว้างเท่ากันด้วยนะคะ ยางปี ยี่สิบสอง ค่ะ ล้อยางสวยๆเลยนะคะ ยางกิฟสวยๆเลยค่ะ นะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ แล้วก็มีชุดนี้นะคะ แม็กออฟโรดนะคะ ขอบ สิบหก นะคะเพิ่งมา อันนี้แม็กแฮมเมอร์นะคะออฟโรดนะคะ ขอบ สิบหก ยางปี ยี่สิบ นะคะ ล้อยางสวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ นะคะ ยาง สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะคะ ขอบ สิบหก ค่ะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็มีแม็กหยดน้ำชุดนี้ขอบ สิบหก เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้ก็หยดน้ำ แปดพันเก้าร้อย บาท แล้วก็มีแม็กใบพัด อาร์ ที จี งานเลนโซ่นะคะ อันนี้ก็ แปดพันเก้าร้อย บาท เป็นขอบ ยี่สิบ นะคะ แล้วก็มีแม็กเมกาออฟโรดนะคะ ชุดนี้ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็มีก้านวายนะคะ เป็นล้อเมกาออฟโรดนะคะ ชุดนี้นะคะ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็มีหยดน้ำสำหรับใส่รถตัวเตี้ยนะคะ ยางเป็น สองสี่ห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะคะ ชุดนี้ ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาท การยก เอส ยู วี สีดำหยอดแดงนะคะ ชุดนี้อยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่ค่ะ ด้านในมีให้เลือกอีกหลายชุดเลย แล้วก็ชุดนี้ Mac อาร์ อี สามสิบ นะคะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ยางล้อยางสวยๆเลยค่ะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ ชุดนี้ Mac Well Off ลึกนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ นี่ค่ะ มีให้เลือกอีกหลายลายเลยนะคะ นี่ค่ะล้อคู่นะคะ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ ใครสนใจนะคะ ร้านพูนุนยางแตกนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เก้า นะคะ หรือว่าจะ add ไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ เป็น add ด้วยเบอร์โทรค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เก้า นะคะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลองเจ็ดนะคะ จังหวัดปทุมธานีค่ะ หน้าร้านนะคะ รับเทิร์นล้อเดิมล้อแต่งทุกสภาพนะคะ เทิร์นล้อราคาก็จะลดลงอีก ราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะ ต่างจังหวัดค่ะ มีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งและอ่าแล้วก็มีปลายทางแล้วนะคะ หรือว่าใครอยากจะมาดูมาชมของที่หน้าร้านนะคะ เข้า Google แล้วก็พิมพ์ว่าร้านพูลูนยางแตกค่ะ จี พี เอส มาถึงหน้าร้านเลยนะคะ นี่ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ร้านพูลูนยางแตกค่ะ ขอบคุณค่ะ